ต่อไปมาดูตัวอย่างของการหาค่าโมเมนต์ความเฉื่อย ของอนุภาคที่เป็นมวลย่อย ตัวอย่าง หาโมเมนต์ความเฉื่อย ของอนุภาคจากรูป B จุดมวล สี่ ห้า ตำแหน่งผูก ติดกับลวดเบาไม่คิดมวล หมุนรอบแกน y สมมตินี้เป็นแกน y อันนี้ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม แล้วก็ เอ็ม สี่ ระยะห่าง สอง เอ จากนี้ถึงนี้ สอง บี อันนี้ประกอบด้วยจากรูป ประกอบด้วย จุดมวล ประกอบด้วยจุดมวล ก็มี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม แล้วก็ เอ็ม สี่ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ M แล้วก็หมุนรอบแกน y ตรงนี้แกน y ครับ จงหาโมเมนต์ความเฉื่อยของระบบ ซึ่งประกอบด้วยมวลทั้งหมดสี่อัน รอบแกน ข้อกอ รอบแกน ที่ผ่าน มวล เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง ข้อขอ และก็พลังงานจลน์ ในการหมุน ข้อขอ รอบแกนที่ผ่านมวล เอ็ม สอง และตั้งฉากกับระนาบ เอาเดี๋ยวเราจะมีรูปให้ดูว่าเป็นไง อันที่หนึ่งข้อกอ วิธีทำ มีจุดมวลอยู่ทั้งหมดสี่จุด เอาเราก็ใส่จุดสี่จุด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ หมุนรอบแกนนี้ นี่คือข้อกอ รอบแกนที่ผ่านมวล เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง แล้วก็ให้ขนานกับระนาบ อันนี้ เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ระยะ สอง เอ สอง บี จะเห็นว่ามวล เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง แกนหมุนทับ พอดี เพราะฉะนั้นจะไม่มีรัศมีในการหมุน เพราะเวลาเราคิดเราก็คิดเฉพาะ เอ็ม สาม คือตัวนี้ กับ เอ็ม สี่ เวลาคิดก็ปิด อ่า ปิด เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เพราะเราก็จะเห็นว่า เอ็ม สาม จะหมุนอย่างนี้ หมุนไปด้านนี้ นี่คือรัศมี รัศมีก็จะมีค่าเท่ากับ สอง เอ อันนี้คือ เอ็ม สาม ส่วน เอ็ม สี่ ก็เหมือนกัน เอ็ม สี่ ก็มาดูข้างล่าง เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ หมุนยังไง ก็หมุนไปทางเดียวกัน หมุนไปด้านนี้เป็นวงกลม รัศมีการหมุนเท่าไหร่ รัศมีก็ สอง เอ เพราะฉะนั้นอันนี้คือรัศมีของตัวนี้ สอง เอ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ว่า เอ่อ ไอ วาย ก็จะมีค่าเท่ากับ sum เอ็ม ไอ อาร์ ไอ กำลังสอง เรามีมวลทั้งหมดสี่ก้อน ก็ เอ็ม หนึ่ง บวกไป เอ็ม สาม อาร์ สาม กำลังสอง บวก เอ็ม สี่ อาร์ สี่ กำลังสอง แต่ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ไอ้ตัวนี้ไม่มีแขนหมุนพอทับก็เป็นศูนย์ ก็เหลือเฉพาะ เอ็ม สาม กับ เอ็ม สี่ เอ็ม สาม กับ เอ็ม สี่ ก็มีมวล M แขนหมุนก็ สอง เอ กำลังสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ แปด เอ็ม เอ กำลังสอง ต่อไปมาดูข้อขอ ข้อขอเป็นยังไงครับ ข้อขอเป็นอย่างนี้ครับ เขาบอกว่ารอบแกน ที่ตั้งฉากผ่าน เอ็ม สอง แล้วก็ตั้งฉาก อันนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม แล้วก็ เอ็ม สี่ รูปอยู่อย่างนี้ครับ รอบแกนที่ตั้งฉาก ตั้งฉากก็คือมีทิศพุ่งขึ้นนะ พุ่งขึ้นแทนด้วยตัวใส่จุด เพราะฉะนั้นเวลาเรามองไอ้ตรงนี้คือ เอ็ม หนึ่ง อันนี้ เอ็ม สอง อันนี้คือ เอ็ม สาม อันนี้คือ เอ็ม สี่ นั่นคือเราแยกคิดคิดทีละมวล หมุนรอบไหมนี่คือแกนหมุน เพราะฉะนั้นเรามาดู เอ็ม หนึ่ง ก่อน เอ็ม หนึ่ง จุดหมุนอยู่ที่ เอ็ม สอง อยู่ตรงนี้ เอ็ม หนึ่ง สอง อันนี้คือ เอ็ม หนึ่ง จุดหมุนนี่คือมีทิศพุ่งออกนะแทน เพราะถ้าเราหมุนหมุนรอบก็หมุนอย่างเงี้ย อันนี้คือ เอ็ม หนึ่ง รัศมีมีค่าถ้ารัศมีก็คือตรงนี้ก็คือ สอง บี หมุนไปอย่างนี้ นี่คือของ เอ็ม หนึ่ง ต่อไปมาดู เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ หมุนยังไง เอ็ม สี่ ก็เหมือนกัน เอ็ม สี่ ก็จะหมุนอย่างนี้ อันนี้คือของตัวนี้คือ เอ็ม สอง นะ เอ็ม สอง อยู่นี่ เราก็ดูที่ เอ็ม สอง อันนี้คือ เอ็ม สอง หมุนอย่างนี้ นี่คือ เอ็ม สอง เอ็ม สี่ อยู่ตรงนี้ แขนหมุน ก็คือ สอง เอ จากนี้มานี่ หมุนยังไงก็หมุนอย่างนี้ หมุนรอบ นี่แกนหมุนอยู่งี้แกนหมุน อันนี้คือมวล M หมุนอย่างนี้ หมุนรอบ ตั้งฉากกับระนาบ มีทิศพุ่งขึ้น อันนี้คือ เอ็ม สอง อยู่เนี่ย เอ็ม สอง นี่แกนหมุน ต่อไปมาดู เอ็ม สาม เอ็ม สาม หมุนยังไง เอ็ม สาม ก็ดูที่ เอ็ม สอง ไปอย่างนี้ฮะ ไปอย่างนี้ นี่คือ เอ็ม สาม นี่คือรัศมี รัศมีประกอบด้วยอะไรมั่ง ก็ประกอบด้วย จากนี้มานี้ อันนี้ก็ สอง เอ อันนี้ก็ สอง บี เพราะรัศมีในการหมุนก็คือตัวนี้ นี่คือรัศมีในการหมุน ผมให้เป็นตัว R หมุนยังไงครับ ก็หมุนอย่างนี้ครับ อันนี้คือ เอ็ม สาม ก็หมุนรอบ เพราะฉะนั้น R มีค่าเท่าไหร่ R ก็จะมีค่าเท่ากับ square root ตัว R นะจะมีค่าเท่ากับ R กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ เอ บี กำลังสองไม่ใช่ สอง บี ตัวนี้แก้เป็น สอง เอ ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย สอง บี ทั้งหมดยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นค่าโมเมนต์ความเฉื่อยที่ได้ ก็คือเหมือนเดิมครับ ไอ วาย ก็เท่ากับ summation เอ็ม ไอ อาร์ ไอ กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง อาร์ หนึ่ง กำลังสองบวก เอ็ม สอง อาร์ สอง กำลังสองบวก เอ็ม สาม อาร์ สาม กำลังสอง บวก เอ็ม สี่ อาร์ สี่ กำลังสอง แต่แกนหมุนทับมวล เอ็ม สอง ก็เป็นศูนย์ เอ็ม หนึ่ง รัศมีเท่าไหร่เราก็มาแทน เอ็ม หนึ่ง ก็คือ M รัศมีก็ สอง บี กำลังสองบวก เอ็ม สาม ก็ M อาร์ สาม เท่าไหร่ อาร์ สาม ก็คือตัวนี้ อาร์ สาม เอ็ม สาม อาร์ สาม นี่คือ อาร์ สาม ทั้งหมดยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับเอาเดี๋ยวผมมาเขียนตรงนี้ครับ เดี๋ยวไม่พอ บวกด้วย M ในวงเล็บ สอง เอ ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก สอง บี ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็บวกด้วย เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ ก็คือตัวนี้ เอ็ม สี่ ก็มีค่าเท่ากับ M บวกด้วย สอง เอ ทั้งหมดยกกำลังสอง เพราะค่าที่ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ M สี่ บี กำลังสอง บวกด้วย M สี่ เอ กำลังสอง บวกด้วย M สี่ บี กำลังสอง บวกด้วย M สี่ เอ กำลังสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ แปด เอ็ม เอ กำลังสอง บวก แปด เอ็ม บี กำลังสอง